Girl, my body don't lie. I'm out of my mind. Let it rain over me.
Miss Worldwide.
I'm rising so high, out of my mind.
Marc Anthony.
So let it rain over me.
รักเอย รักชาติ รักในหยาดโลหิตที่หลั่งไหล เพื่อให้ชาติยั่งยืนสืบไป รักชาติไทยให้ชาติรุ่งเรืองรอง รักในชาติ รักศาสน์ รักกษัตริย์ รักประวัติชาติเราเป็นเจ้าของ รักให้ไทย รักใคร่ใฝ่ปรองดอง รักแหลมทองถิ่นปองของข้าเอย
กรุงสุโขทัยราว พ.ศ. 1792 ถึง 2006 ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ ราชธานีส่วนใหญ่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ แต่กรุงสุโขทัยตั้งอยู่ห่างจากแม่น้ำยมราว 12 กิโลเมตร จึงต้องมีการขุดสระหรือตะพัง และสร้างสลิดพงหรือทำนบกั้นน้ำ สร้างถนนพระร่วงซึ่งเป็นคลองส่งน้ำ สุโขทัยตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขามีลมมรสุมพัดผ่านจึงมีฝนตกชุก แต่ก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนราชธานีอื่นๆ เช่น อยุธยา กรุงเทพ ที่มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ แม้ที่ตั้งของเมืองสุโขทัยจะด้อยกว่าราชธานีอื่นๆในด้านภูมิศาสตร์ แต่สุโขทัยถูกตั้งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัย เพราะเคยเป็นเมืองสำคัญมาก่อนการสถาปนาอาณาจักร จึงถือเป็นเมืองที่มีการพัฒนาทางการเมืองมานานแล้ว ดังพบโบราณสถานที่ได้รับอิทธิพลเขมรที่สร้างก่อนสมัยสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 1893 ถึง 2310 ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงศรีอยุธยาได้รับการสถาปนาขึ้นบนสถานที่ที่มีความเหมาะสมทางภูมิศาสตร์ คือตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง มีพื้นที่ราบลุ่มกว้าง มีแม่น้ำไหลผ่านสามสาย คือแม่น้ำลพบุรี แม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำป่าสัก ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ เส้นทางคมนาคมทางน้ำทำให้ติดต่อกับหัวเมืองได้สะดวก ที่ตั้งเมืองหลวงอยู่ไม่ไกลจากอ่าวไทย ทำให้กรุงศรีอยุธยาพัฒนาเป็นเมืองท่าสำคัญของภูมิภาค ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ กรุงศรีอยุธยามีพัฒนาการมาจากอาณาจักรละโว้และสุพรรณภูมิ บริเวณเกาะเมืองอยุธยามีการตั้งชุมชนมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา ดังปรากฏหลักฐานคือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดพนัญเชิง ถูกสร้างขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา 26 ปี ซึ่งการสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่เช่นนั้นได้ แสดงว่าบริเวณนั้นเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีผู้คนมากและมีความเจริญมาก่อน จึงเป็นปัจจัยที่เหมาะสมต่อการสถาปนาขึ้นเป็นอาณาจักร
กรุงธนบุรีราว พ.ศ. 2310 ถึง 2325 ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงธนบุรีเป็นราชธานีที่ตั้งขึ้นในช่วงที่บ้านเมืองยังไม่มั่นคง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงทรงเลือกเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและอยู่ใกล้ทะเล เพราะถ้าหากข้าศึกยกมาแล้วสู้ไม่ได้ ก็ยังสามารถถอยไปที่อื่นได้ง่าย ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ เมืองธนบุรีเป็นชุมชนเก่า มีป้อมที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คือป้อมวิชัยประสิทธิ์ และป้อมวิชาเยนทร์ แต่ในสมัยพระบาทสมเด็จเพทราชา ป้อมวิชาเยนทร์ถูกรื้อไป เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นในพุทธศักราช 2310 ได้ทรงเลือกเมืองธนบุรีเป็นเมืองหลวง เพราะกรุงศรีอยุธยาเสียหายหนักจนยากจะบูรณะ ส่วนกรุงธนบุรีเป็นเมืองเล็ก เหมาะกับสภาพเหตุการณ์ในขณะนั้น รวมทั้งมีสภาพภูมิศาสตร์ที่ดีและเหมาะสม
กรุงรัตนโกสินทร์ ราว พ.ศ. 2325 ถึงปัจจุบัน ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีที่ตั้งขึ้นใหม่ บนฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา มีความเหมาะสมกว่ากรุงธนบุรี เพราะมีพื้นที่กว้างใหญ่ แม้พื้นที่เป็นที่ราบลุ่มมาก แต่การขุดคลองระบายน้ำก็สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ และเป็นประโยชน์ในการคมนาคม และมีที่ตั้งที่ดีในการติดต่อค้าขายกับต่างชาติ เพราะอยู่ใกล้ปากอ่าวไทย ปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้น ได้ทรงตัดสินพระทัยย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรี มายังกรุงเทพหรือบางกอก บริเวณที่ตั้งพระบรมมหาราชวังเดิม มีเพียงชุมชนชาวจีนตั้งอยู่ ทรงสร้างเมืองใหม่โดยลอกแบบพระบรมมหาราชวังมาจากกรุงศรีอยุธยา ทรงตั้งชื่อสถานที่และสิ่งก่อสร้างบางอย่างเลียนแบบสมัยอยุธยา เพื่อให้ประชาชนรู้สึกว่าราชธานีที่สถาปนาขึ้นใหม่สืบทอดมาจากสมัยอยุธยา หรือเมื่อครั้งบ้านเมืองดี